ค่ะความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะ แล้วก็ character และบุคลิกภาพที่ดีนะคะ และน้ำเสียงที่เปล่งออกมาค่ะ การใช้ภาษาที่ถูกต้องนะคะ อ่านได้ถูกต้องตามอักขระวิธีค่ะ นะคะ คือความเป็นตัวตนของตัวเอง อันนี้คือจุดหลักและสำคัญนะคะ แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบนะคะ ในการควบคุมสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเวที พิธีกรจะต้องควบคุมสถานการณ์ตรงนี้นะคะดำเนินรายการให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ น้องๆทำหน้าที่ได้ดีนะคะ แล้วก็มีศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ พี่เห็นความพยายามของน้องๆแล้ว พี่รู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ได้มองเห็นเลยว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น วันนี้น้องๆได้ทำให้เราเห็นแล้วนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เป็นพิธีกรแห่งมกรุงเทพ ขอให้น้องๆปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่เหมือนอย่างวันที่น้องๆได้มาเข้าประกวด และขอให้น้องๆได้มีการพัฒนาศักยภาพด้วยประสบการณ์ทำงานให้ดียิ่งขึ้น และประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องๆมุ่งหวังและตั้งใจทำค่ะ